ต้องการปุ๋ยมากกว่านี้อีก
ตอนนี้เริ่ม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 หลุดร่วงแล้วค่ะ
ร่วงโรยแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวมันจะเติบโต
สุโกด
กดแล้ว
ไอ้สูตรทำเนียน
ทำไมกูต้องเป็นสนามอารมณ์ด้วย
สู้หลบไปดิ
<laughs> โอ
สู้หลบไปดิ
้
ให้สูเล่นแกรกหน่อยปะมันอยากเล่น
ไม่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 เอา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 ตัวที่กูถนัดดีกว่าเล่นแกกูเล่นไม่ถนัด นิ้วเป็นอย่างนี้อีกยิ่งมีปัญหา
ไม่เล่นก็แบนอ้าว
ชีพหายแล้ว
อารัมเหรอ
ไม่ฉันจะเล่นตัววับกลับบ้าน
ทำไมเดี๋ยวนี้มันแบนนันตยากันบ่อยจังวะ
เออ
มันมันแรงอ่ะ
ไอ้เขาแบนฟอร์เรนน่ะ
มันแย่ แย่แล้ว
เธอแต่เธอเล่นลูบูเก่งนะคิตตี้
อืมหืม
ให้ตายเถอะ ไงแก๊กมาแล้วค่ะ
จริง
เห็นไหม ได้ไหม ได้แหละ
ช้างที่สุอ้าว
ทางเหยียดที่สุดอืมไม่รู้อี้
โอเค
เก็บทองหนี แต่
<laughs>
มึงก็รู้ว่ากูเล่นตัวนี้
นาตยาทำไมฝั่งนู้นงง
ความหวังช่างริบหรี่เหลือเกินตาเนี้ย
เห็นไหมกูบอกแล้วตาท้ายมันไม่ค่อยมีหวัง
ได้ ได้ เราต้องเป็นพี่คิมสิ
คือ
ยอมหมดหวัง แม้จะ
What what
ต่อสิ
what what
ฮะ
ไอ้ what ไอ้สัตว์
อะไร
อะไร
หนึ่ง
มันเป็นอะไรของมัน
ส่งมายังอ่ะ
ส่งโลก เพราะมันไม่ค่อยชัดอะ
นี่ตาคนนี้เหรอโอ้แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ โอ้โหเครื่องคิดเลขถ่ายเหมือนเนี่ยกูว่าฮะ
เกลมาแล้วบอกเขาด้วยนะ
เครื่องคิดเลขหรือเปล่า
มาแล้วบอกเขาด้วยนะ
ฮะ
โคตรจะบูลลี่
อื้อหือ ข่าวอยู่นะข่าวอยู่นะอุ้ยทรงนี้แบบ
โอ้ย
เออทรงเดียวไม่ธรรมดานะมึง
อืม รู้เลยอะโบทโบทโบทอย่างเงี้ยต้องแบบมึงต้องส่งอะไรไปกูแน่นอน
แย่อะกูไม่รู้เรื่องด้วยเลยอะ
กูมั่นใจ
วัน
ในกลุ่มไงสู้มันส่งไปในกลุ่ม
อีหอย
อ๋อ
ถ้าใช้ถ้าใช้
ออกไปดูสิ
กูปิดพระจันทร์
มันมันไม่มันเป็นกล้องมันเป็นกล้องจากเฟซบุ๊กไง
กูปิดพระจันทร์
อ๋อหล่อนจะ เปลี่ยนเอากล้องธรรมดาใส่สิ
เนี่ย เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนสิ เอ้ยมึงเปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมโบส
เออ เอาเหรอมาแล้วมาแล้วเข้าเกมเนาะ
มัน มันมืดไงมันมืด มันมืดไงโบสมันเลยแบบ
มืด
โอ้ยกวางเรนเดียร์เลยกู
แสงมันมา
ต้องซื้อใหม่แหละโทรศัพท์ต้องซื้อใหม่
มาแล้วเหรอไม่กูว่าจะใช้เป็นกล้องกล้องตัวใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อซูมเนาะ
เออ
กล้องไลกาครับไลกา
น่าจะชัดกว่า
ซูมทะ ซูมทะลุกำแพงไปเลยค่ะ
มึงแย่แล้วเหมือนกูต้องรีเกมเลยไอ้เหี้ย
เออรีบมารีบมา
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
รีบมานะเพราะว่ามันจะมาขโมย แดงโอ้ยอันนี้ก็เดินยากจริง
แป๊บนึงนะ อืม เออมาแล้ว อีวอขับรถมาเร็วตอนเนี้ย
ๆแดงยังอยู่ฮะ
ขับรถมาเร็ววะ
ฉุดขึ้นเลยเหรอ
เออ
ไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่ มันก็คือเด็กแถวบ้านแต่มันโตไงมันโตแล้วแต่ก็มันยังเด็ก
แต่ก็ยังได้อยู่นะ
โตโอ้ยตอนโตแล้วมันก็เสียวไงเออ
โอ้ยแข็ง แข็งโดนดึงแล้ว
เอาเลยอีตัวเออ ต่อไปบอสยืนยิงกันแหละเออ
อ้าวกูเดา
ได้สอง
ดาวมันยัง
กลับบ้าน
ตัว
อยู่นี่
ไปเลยค่ะ
คุมคุม
ฮะ พี่พีวายเห็นแล้วเธอละลาย ฮักโดดใจ สอดใส่มาได้เลย มาคำบอล
I love walking toward the city in the evening breeze.
โอ้ยโซโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันมันมันลุมมันลุม
กูไม่รู้ว่ามันจะมีสามอะ
มันลุมมันลุม
ว่ากูตีหัวกูด้วยชิบหาย
ให้เธอใส่กางเกงในสีขาว
เพลงพอ
นี่เพลงเหรอ
คำเลยสุ
นี่เพลงเหรอ
อืมอ้าวก็ท่อนพี่มิกไง
ก็ตอนมึงร้องมันมันไม่เหมือนเพลง
อะไรเนี่ย เพลงใหม่เหรอ
ประนมมือตั้งจิตอธิษฐานข้างในใจ
เพลงอะไรเพลงใหม่อะไรอ่ะ
อ้าวเพลงโอมไงไม่เคยฟังเหรอ
ผมไม่ได้ฟัง ไม่เลย
โอมให้เธอรักโอมให้เธอมาสนใจโอมให้เธอหลงโอมให้เธอเสียหัวใจโอมให้เธอรัก
เออ เสริมแน่ไม่อยากกลับบ้านนะ อยากกลับบ้านก็ต้องเจออย่างนี้แหละ
กะจิมะรุโอมมาชิกิดายาจูปลมอุ้มไลหุยเลอทูเนี่ยไม่เคยฟังเหรอแม่
ยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้ฟัง
เอาไปหาฟังซะ
เนี่ยไม่ได้เล่น TikTok เลย มันเยอะดิเดียว
ไลหุยเลอทูซักรุกซักรุกชาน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  กระ
ติ๊กร้องเองเหรอเนี่ย
จิโอ้ยแม่ แม่แม่ช่วยด้วยค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่วนมาหากูสิวนมาหากูสิวนมาหากูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย what you what you เลือดเต็มอยู่ไม่ไปไม่ไป
แล้วก็ไม่กลับบ้านด้วย
เลือดติเลือดได้อยู่
อีแบ็กแมนมันอยู่แถว
เฮ้ยเพื่อนโดน
ต้อง
นี้นะ
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนโดนไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
อ๋อ ลาก่อน ป้อมมาป้อม อ่าอ่าอ่าอีนี่อีนี่วอนวอน วอนนภาหรือเกอ วอนนภาวอนนภาวอนนภา
อืม ทัน เอาไว้แล้วกูทิ้งกูไว้คนเดียวอี
ไหนอ่ะ
อยู่
เหี้ย
อยู่มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
แบทแมนอยู่ไหนแบทแมนอยู่ไหน
โอ้ยอยู่แถวนี้นะอยู่แถวนี้นะมาดิมาดิมาดิ
แบทแมนอยู่ไหน
เรียกสิสุเรียกเรียก
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
ขนาดแน่จริง
อ่ะ
เจ
เป็นโง่
เจ๊ มึงก็ไม่ได้ดูเลยเนาะเขียวๆบนหัวกูมันมีไหม
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องแหละได้แล้ว
นี่
นี่
นี่กูสตันให้หรอก
เลิศเลิศดีมากไปป้อมป้อม
ก็รู้อยู่ว่าเพิ่งใช้ไปจะให้เรียกอะไรแก
ป้อม
กลับไหมจ๊ะ
โอ้
กูโดนดึง
หนีก่อน
โดนดึงกูโดนดึง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ใจเย็น
เกือบตายอ่ะ
ช่วยด้วยอะไรมึงจะถึงบ้านอยู่แล้วอีเจ้มึงอะ
ๆโอ้ย
อีคนช่วย อีคนช่วยมึงอะมึงอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
มาค่ะมาค่ะ มาสีม่วงค่ะเร็ว
โอ้กูอยู่ไปห่างไปสามพันกิโลเมตรอีว
มันขึ้นสีแดงให้ปรับอะไรอะอืมอืม อืมอืม
นี่ถ้าเป็นของจริงเนี่ยวิ่งลิ้นห้อยแล้วนะเนี่ย
วิ่งเมื่อไหร่สะดุดล้มก่อนอีดอกไม่ได้ไม่ได้วิ่งลีนห้อยหรอกสะดุดล้ม
เออ
อืม
โอ้ยกูตายเลย อีห่า นี้มือขึ้นเนาะ
Into different dimensions.
เขาเก่งค่ะเขาแบก
พรุ่งนี้เล่นหรือเปล่าสองคนเนี้ยเล่นอาเปล่า หรอ
แรกก็จะเล่นพอมึงถามปุ๊บไม่เล่นแล้ว
อืม
รีบมาเร็ว
ถ้าเล่นเราก็มาเจอกันได้
แกปกป้อง support ของแกไม่ได้หรอกนะอีอ้วนผอมจอมโซนแกก็ต้องตายกันทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้บอกเดิมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียมาก
เฮ้ย
เจ๊
เฮ้ย
แกต้องตายมันทั้งคู่นั่นแหละอีลิงก็อุ้ยตายแล้วกูจะหนีแล้วมึงเอ้ยไม่
อุ้ย
ก็หนีสิก็หนีสิ
แม่
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเกินบางที
มึงอีบอสมันมันใช้ skill แช่แข็งตัวเองอ่ะ
เอาหน่าไม่เป็นไรนะ
ขี้ขลาดนี่นา มันมาสู้กับสองคน
ไปกลางดีกว่า สู้สู้มานี่สู้เฮ้ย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 
รีบไปกลาง
เฮ้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เคลียร์
อืม
บนบน
ลองไปโบส
ไปค่ะ เอาเรื่องเลยค่ะ
เดินก็ได้เนาะ อ่านี่นี่ที่กลับบ้านอยู่นี่
เราไปไหนแล้ววะ
ใครจะกันแล้วใครจะกันบนอ่ะ โหทำทำไมเนี่ย
ตุยเหรอเธอไปไหน
วาร์ปมากลางแล้วก็เดินกลับไปบนเหมือนเดิมแม่งเอ้ย
กูก็ไม่รู้
จะตายแล้วนะ
กูเรียกอีโบสแล้วมันไม่มามันตีป้อมตาย
อีบอสแกอย่าไปนำหน้า
อ๋อ
ให้สุมันโดนตีก่อน
อยู่เอาเลือดอยู่ เฮ้ยจะโดนดึงจะโดนดึง กูนะจะดึงกูนะ
โซนแล้วนะ โซนแล้วนะโซนแล้วนะ
อยู่ไปไหนอ่ะ
อีสุอีสุอีสุ
โซนอยู่
โอ้ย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 
โอ้ อีโบสจะเดินคนเดียวบ่อยนะนี่นะ
ด้ว ย ลำเลยแม่ลำ ลำ
ตอน
เลิศ
อยากกลับบ้านไหม ข้างหลัง
หายตัวเข้ามาสิ
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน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 
หายตัวเข้ามาเลย มาสิมาเลย ถ้าแน่จริงแกก็มาสิอ้าว
เอา
ตายคาตีเลย
เจอกันสีม่วงเจอกันสีม่วง
ไปไปไป
สีม่วงหรือบนจะได้เรียกถูก
สีม่วง
สีไม่ต้องไปไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกเดี๋ยวมันรู้
สีม่วงสีม่วง แกเอ้ย
ตายแหละกูไม่ทันได้เรียกมึงหรอก
เออลาก่อนไปบอสเราก็โซโล่สีม่วงกันไหวปะวะสองคน
ไหวสิ
ตาตายแบบตลกว่ากวิญญาณออกจากร่าง
เร็วกว่านี้แม่
ลงมาแล้วลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ
ใช้ให้หมดเลย
ใช้จนหมดไม่รู้จะแบบ คืออุ้ยมาแล้ว
ขอสีแดงหนึ่งนะ
โอ้ยใครก็ได้มากายภาพบำบัดมือให้กูที แต่เคยไปนวดอยู่โบชอบมากที่เขาจะเล่นมือให้อ่ะ
เจ็บหรือเปล่าตอนรีดอ่ะ
ไม่นะ
มันต้องเจ็บสุ ถ้าไม่เจ็บมันก็แค่นวดธรรมดา
เอา
แกระวังไว้เถอะแกไป
รีดคือมันเหมือน มันเหมือนเอามีดอะจิ้มจิ้มมือเลยส
เออุ
แล้วก็
มึงระวังไว้เถอะไปให้ไปให้เขานวดมือเดี๋ยวเขาเอาไปทำยำเล็บมือนาง
เราก็ ลองตัวงออ่ะ ทำเล็บ
จะเอา
กูไป
มือนะ
มือแกไปทำ
นวดกูยังไม่เคยถึงขั้นร้องตัวงอ
เออ
อืม
ระวังจะตื่น
ต้องลองตัวงอสู่เพราะว่ามันเจ็บมาก
ตื่นมาแล้ว ลูกฉันหายกลายเป็นยำเล็บมือนาง
ถ้ารีดผังผืดที่มืออ่ะ
ไอ้เชี่ยพูดอะไรกูไม่ได้ยินเลยไม่ไหวมด
บอกว่าเขาจะเอานิ้ว
กบหมด
มาบอกว่า
นิ้วมึงอะไปทำยำเล็บมือนาง
แย่มากเลย
ไปนวดอะ
อืม ตื่นมาก็คือมึงเป็นยำเล็บมือนาง
นิ้วหาย
เฮ้ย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 
มันก็คงจะรอซุ่มอะเราก็ไปดีกว่าปะ
ไอ้เจ้ มันมันไล่ไหน
คือมันรออยู่ เป็นระวังนะ
ถ้ามาทางนี้ถ้ามันรออยู่ฝั่งนู้นแล้วมาทางนี้
เออ
อืม
ไหนเนี่ยแล้วมันก็เผยตัวออกมา
แบทแบทมันอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่แถวเนี้ยแหละตาขึ้นไม่หยุดเลยออกมาเถอะตามันขึ้นขนาดนี้แล้วอะ
อืม
นี่มันฆ่ากูแล้วอีกนิดเดียว
โอ้ยเยี่ยมกลับบ้านทำไม
ไหนอะไล่ตามไม่ทัน อือวางไว้มั่วซั่วเลยอะ
อีแบงค์เนี่ยมันหายตัวไปแล้ว ปลันนมมือตั้งจิตอธิษฐานข้างในใจ ยอม
โอ๊ยโอ๊ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้
มีเธอมาสยบ
I love walking towards the city in the evening breeze.
อีเจ้
ชอบท่อนใยเอแคร์หลอกอะ
อีเจ้
โอ้ยโดนรุม
อืม
My name was
ต้องไปฟังก่อนเดี๋ยวไม่ได้ฟัง
I
เออไม่ยอมฟัง พี่เจตงานดีมากเป็นพระเอกเอ็ม
พี่เจเขาแบบเสียวอยู่แล้ว หุ่นหุ่น
เออ แต่ เอเออก็โชคดีสุด
When the sun goes down,
เออเขารับจบอยู่แล้ว
I sometimes step
ได้ถ่ายถ่ายแบบกับพี่เจตถอดเสื้อ
แล้วถ่ายหลายคนอย่างเยลในเย
คนเดียวเลยอ่ะ
เยวันไลท์อะเอ็มวีก่อนอะเพลงชอบนอนอะนางก็ได้ถ่าย
ตาขึ้นไม่หยุดเลย
เออ รักจบรับจบ มาก
แล้วของแซ่บด้วยนะนั่นน่ะ
เอาสีม่วง
เห็นตามขึ้นไม่หยุดอะเธอ
กูนั่นแซ่บสุด โอ๊ย โอ๊ย
เห็นไหม
โอ้มันฆ่ากูเลย แม่ฆ่ามันด้วย
แล้ว
เออแก้แค้นแก้แค้นสมน้ำหน้านี่พอแล้วพอแล้วมันตายแล้ว
เดินไม่ได้อีกอะ
จะเอาโน่นเลนกลาง
เออเออ เออเออแม่เออเอออีแม่โดนดูดอีแม่โดนดูดเอ
แม่กูเข้าวงไปก็คือ
อไม่ยอมนะ ไม่
เอากูอีก
ยอมนะ
อ่ะเดี๋ยว
ทีนึงกลับเถอะกลับเถอะ
มาสิตามมาสิ
ก็คือจะเอาให้ได้ก็คือจะฆ่าเออ
อืม
เอากลับเถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แกบังอาจจะมาแช่แข็งให้ทีฉันตั้งขึ้นมาเขาจะได้รู้ว่าสิว่าฉันน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะปาปาปาไปดาร์กไปดาร์ก
ไม่ได้แพ้
แขนจัดชิบหายกูตามวางวงให้ไม่หยุด
เออ
เอ้า วางเองลืมเอง
เว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่แถวกูแบทแมนแบท
เดี๋ยวเติมมานาแป๊บนึงนะเจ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 
อ้าแล้วกูกลับมาทำไมเนี่ย
กูเรียกอีเจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะนะอ่ะเดี๋ยวนะนะ
มึง
อืม นี่หยุดมึงหยุดนะมึงจะไปไหน
เออ
อืมอีพยูน
ไปไหน
พยูนจะไปไหน
กิรุกนะ พี่ยุนเออ สองทุ่ม
เอากูตายเลย
ไปวิ่งมา
อีน่าเข้ามาฆ่ากูตายเลยอ่ะ
เออ สองทุ่มก็หาวทุ่มหนึ่ง
เอากลับกลางเร็วกลับกลางเร็ว
กดกดไม่ลง
ก็หลับแล้ว
พอดี
กดไม่ลง
พอดีไปออกกำลังกายมาค่ะ
ฮะสองทุ่มก็เออ
ทุ่มทุ่มก็หาว
หนึ่งทุ่มก็หลับแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยกูก็เครียดกับนิ้วกูอยู่กดไม่ลง
อีกครั้งสิคะ อีก ครั้งสิคะ
แบบไปออกกำลังกายมาค่ะสองทุ่มก็หาวทุ่มหนึ่งก็หลับแล้ว
เห็นไหม
เหี้ย
ครูพยูไม่ได้ทำหรอก
เออรู้หน้าตาแจ่มใส
เหี้ยไม่เน้นเล่นเกมเน้นต่อบท
อืม ไม่ได้อะเราต้องรับทุกมุก คือจำได้
จริงสู่
หมดอะบอกเลย
คือ
ใครโดนอ่ะใครโดน
แก ตกเบอร์ต้นอ่ะเนาะมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
อืม
โอ้ยแล้วมึงกูเดินไม่ได้อะกูหงุดหงิด
แป๊บนึงนะ ปิ้งอยู่ แกต้องวิวแชร์แล้วสุมันถึงเวลาแล้วแหละแต่ไฟฟ้า
เกินไป
มันจะเอาสีม่วงกันเว้ยแก
อยู่นั่นไง
เราไปป้วนเปี้ยนเร็ว
ไปดูสิมึงให้ยีสุเดินนำหน้าสิมึงก็ นี่เห็นไหมโอ้
นี่ขนาดกูเดินนำหน้า
แม่น
ยโบ
นะ
จังวะ
เดียว
นี่ขนาดกูเดินนำหน้านะ
ปากฆ่า ฆ่า เออ เฮ้ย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 อีสุตายแน่อีหญิงตายแน่
แล้วมาแล้ว
ยังไม่ตายค่ะลูก
ยังไงล่ะ
กลับบ้านกลับกลับ
เออ ฆ่ากูอย่างเดียวเลย
มึงจบเหอะกูขอร้องละมันนานเกินไปแล้ว
ก็กำลังจะจบแล้วนี่ไงสู้
สิบห้านาทีเอง
โอ้กูโดนฆ่าตายกูโดนฆ่าตายกูโดนฆ่าตาย
เออ สู้เดินมางี้เดินมางี้ ทำเพื่อนฉันเหรอ เฮ
ปืนจ้องยังจะยิงมึงงั้นนะ
เอ้า
อะ
ขืนจ้องเราจะอยู่ตรงนี้เอ้า
อะ
แล้วก็ตกใจปืน
สลับของจนทอแล้ว เอาหน้าเล่นกับกระเทยก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีมุงมีมุกนิดนึง
จริง
ปาปาจริงจังจริงจังปา
มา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 
จริง
ปาปาปาเอามันก็เห็นพลสีสู
มา ก็ใช่ไง
แล้วก็
โอ้ย
ตี
ตา
บักโนน
ตีสิ
ไม่เอาไม่ตีเดี๋ยวมันมาดักรอดักรอรอไม่เอาไม่เอา
ทันเหรอ
โอ้ยดอกทิ้งกลวยคนเดียว
เอาแล้วมึงก็มาสิ
เอา
บอกอยู่ว่าดักรอดักรอ ดักรอเนี่ย
ก็กูไม่เห็นมึงอ่ะ
โอ้ยตายถอยเลยไม่ต้องบวกแล้วถอยทุกคนถอยบวกถอยถอยถอยสิ
เขาหนีออกซ้ายกันยิ่งไป
ถอยอยู่อ้าย
ถอยจ้า ถอยแล้วทุเลนพอนักบอลมาช่วยเพื่อนก่อน
อุ้ยตายห่าแล้ว
หมดเลย อารินลานสายฟ้าพายุกลับมา
ตายห่าแล้ว
อารินาลานสายฟ้าพายุกลับมา
โอ้ ย หนี
โอ้อารินาลาน อารินาลานอย่ามาดื้อกับแม่นะ
แล้วกลับบ้าน
แม่โอ้โหแม่โอ้ไม่รักนะ เออเดี๋ยวโอไปทำน้ำเต้าหู้ปั่นให้กินตอนเช้านะ
ไปเรื่อยไปเปื่อยมากเลยบทสนทนา เขาเอาดากันแล้ว
พลาดพลาดพลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมานอนท่าเดิมก่อนเดี๋ยวกลับมานอนท่าเดิมก่อน
เออมาถ้าเริ่มจริงจังอะมันต้องเออดวงมันเปลี่ยน
ดวงเปลี่ยนดวงเปลี่ยนเอาใหม่
เนี่ยพาราโนไอ้เหี้ย
เออ ดวงมันเปลี่ยนองศามันไม่ได้
โอเค
สดสดอ่ะ
ออกเปิดตาเลยออกเปิดตาเลย
สดสดอ่ะโอ้ยกลางแตกเลยเนี่ย
ได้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 
ยังยังยัง
อืม
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
นั่นไงใครโดนจุ๊บไป
โอ้โห ปง อ่ะจบแล้ว
เออเอาสิ
โอ้ยกลับม
จบแล้ว
เอาสิ
า
จบแล้ว
เอาสิ
มันนี่ จระเข้กับของ
ทรมานมากแล้ว
จบได้เหรอ จบไปได้หรอกสู่คีปแล้วเตี้ย ต่ำมาก
ไปเจ๊ขวางคอมารอมึงอยู่นะอีบอส
บาแบงค์ปะ
มึงอุ้มอีเจ้ไปจบเร็ว
อืม กูจะสตันแล้วมึงก็รีบเข้าเลยนะ
เออเออได้ได้
อือ เร็ว
นี่ไงล่ะ
อีดอก
ตายเกิดตายเกิดตายเกิด
กูตายเกิดกูตายเกิด อืม อืม
อีกนิดนึงจบเถอะ
สู่พิมพ์เร็วสู่พิมพ์เร็วทำให้พิมพ์กูไม่จบนะ
เนี่ย
พิมพ์ปืนต้องยิงตรงนั้นเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
เดี๋ยว
อืมอีโบสหยุดยิงให้มันพิมพ์ ปืนต้องเราจะยิงตัวเร็ว
ปืนจ้อง
โอ้สิสุเขามีเทคโนโลยีการพิมพ์ด้วยเสียงพูดมึงยังจะนั่งจิ้มคีย์บอร์ดอีกเหรอ
โอ้ยมันเลิศอุ้ยกี่ดาวแล้วเนี่ยวันนี้ขึ้นกี่ดาวเนี้ยปังมาก
สิบแปดดาวยิ่งกว่ามิชลินอีกอีโบ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> เออเราเลี้ยวมันปังอะ
ใช่ไหมเหนื่อยเหมือนกันเนอะอีดอก
เสียพลังงานเยอะมาก
แล้วทำไมฉันได้ต่ำ
เราเรียก
เลย
ต่ำสุดเนี่ยทำไมฉันได้ต่ำสุดเลยอ่ะ
เออก็อีสุอะไรอะให้มึงกลับบ้านบ่อย
อุ้ยไมโลอ่ะไม่ทำไมไมโลมาตอนนี้อ่ะ
โถ